สวัสดีครับผมธนากรนะครับจากธนากรฟาร์มเห็ดนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการผสมขี้เลื่อย วิธีการแบบลูกทุ่งนะครับก่อนที่จะไปรับชมฝากทุกคนกดเพิ่มเพื่อน Facebook ธนากรฟาร์มเห็ดขอนขาวและก็กดติดตาม เพจเห็ดขอนขาวเห็ดนางฟ้าธนากรฟาร์มเห็ดด้วยนะครับ แนะนำคุณพ่อนะครับคุณพ่อใส่เสื้อสีแดงก็จะชื่อคุณพ่อพรเนาะทางฟาร์มเห็ดเรานะครับก็จะใช้เข่ง ขนาดที่จะใส่ขี้เลื่อยได้อยู่ประมาณ 25 ถึง 30 กิโลโดยประมาณนะครับในการขนขี้เลื่อยเพื่อที่จะนำไปผสมกับส่วนผสมต่างๆให้ได้ ปริมาตรและปริมาณในสัดส่วนในการทำก้อนเชื้อเห็ด ทุกชนิดนะครับเวลาขนขี้เลื่อยนะครับ เราก็จะตักชั่งตวง ใช้ทั้งหมด2เข่งนะครับแต่ละเข่งนี้นะครับผมก็จะมีปริมาณอยู่ประมาณ 25-30 กิโลกรัมได้นะครับผม เวลาที่เราขนไป2เข่งเนาะถ้า2เข่งก็เข่งละ25ก็จะตีรวมๆก็ว่าเป็นรอบละ50กิโลกรัมนะครับ คุณพ่อก็ตักวนไปนะครับ เช็คความแน่นนะครับโดยการใช้ เท้าเหยียบเอานะครับเช็คความแน่นของ เข่งนะครับของขี้เลื่อยที่ใส่ในเข่งนะครับว่า แน่นพอไหมได้ไหมนะครับผมจะได้น้ำหนักปริมาณโอเคนะครับ พอได้ปริมาณตามที่เราต้องการแล้วนะครับก็จะตักยกนี่ครับชั่งน้ำหนักปุ๊บนะครับประมาณ30โลเนาะ ก็ประมาณเอานะครับผมก็จะยก ไปต่อได้เลยนะครับผมส่วนผมก็จะเอานำขี้เลื่อยตัวนี้นะครับไปเทนะครับไปเทรวมๆกันไว้ก่อนนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับสำหรับ ทางฟาร์มเรารอบนี้นะครับก็จะผสมขี้เลื่อยทำก้อนเชื้อเห็ด อยู่ที่ประมาณ 2,400 ก้อนนะครับแต่ว่าที่เห็นอยู่ณตรงนี้นะครับอยู่ประมาณ 1,200 ก้อนเนาะเพราะว่าผมจะผสม2รอบนะครับ ซึ่งอัตราส่วน ในการผสมที่ฟาร์มนะครับจะใช้อัตราส่วนขี้เลื่อย100กิโลกรัมนะครับต่อ ส่วนผสมต่างๆอีก 5% นะครับผมเนาะในส่วนของส่วนผสมต่างๆนะครับผมจะลงไว้ให้ในคลิปนะครับ เมื่อเราขนขี้เลื่อยมาครบจำนวนตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็จะมาทำการนะครับผมเนาะ กวาดออกนะครับกวาดขี้เลื่อยออกนะครับผมให้มันเรียบๆนะครับผมเนาะ ให้มันเรียบๆเพื่อที่จะ ผสมในส่วนของสัดส่วนต่างๆนะครับผมในส่วนของสัดส่วนต่างๆในการผสมนี้เดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้นะครับผมนี่ก็จะเป็นสัดส่วนต่างๆนะครับผม พอเรียบได้พอประมาณนะครับ ก็ จะนำสัดส่วนมาผสมนะครับพอเราผสมเสร็จนะครับเราก็จะทำการเตะขี้เลื่อยนะครับผมเนาะเตะขี้เลื่อยนะครับคือยังเตะมันเนี่ยแหละครับผมเนาะเตะกลับไปกลับมานะครับพอเตะเข้ากันดีแล้วนะครับก็คุณพ่อก็จะเริ่มรดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มเนาะ ปริมาณการรดน้ำยังไงอะไรยังไงนะครับผมปริมาณการรดน้ำเนี่ยเราต้องลดไปด้วยนะครับ แล้วก็เตะขี้เลื่อยไปด้วยนะครับผมเนาะเพื่อจะได้ดูว่าความชื้นที่อยู่ใน ขี้เลื่อยเราเนี่ย ได้ปริมาณหรือยังนะครับผมเนาะตัวนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เลยนะครับผมเนาะขึ้นอยู่กับประสบการณ์เลยว่าประสบการณ์แต่ละฟาร์มนี้จะเป็นยังไงนะครับผม แต่ทางผมก็จะมี ข้อสังเกตและก็วิธีการดูให้นะครับว่า รดน้ำเสร็จแล้ว เตะขี้เลื่อยเสร็จแล้ว จะต้องประมาณเท่าไหร่ถึงจะโอเคนะครับสำหรับการรดน้ำเนาะอันนี้ก็ดูคุณพ่อรดน้ำไปพลางๆก่อนนะครับ ครับ นี่ครับพอรดน้ำไปพลางๆก็เรียกคุณแม่นะครับ มารดช่วยเนาะอันนี้ก็แนะนำคุณแม่อีก คุณแม่ของผมนะครับ คุณแม่รัตดาเนาะ นะครับ หรือว่าคุณแม่แดงของเรานะครับ คุณแม่ก็จะมาช่วยรดน้ำนะครับนี่ครับเห็นไหม แม่ก็จะรดไปด้วยนะครับ พ่อก็จะเตะขี้เลื่อยแบบนี้นะครับ ผมเนาะเตะกลับไปกลับมานะครับ ผมเนาะเตะกลับไปกลับมานะครับ ผมก็จะเตะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เตะช่วยกันนะครับ ผมเพราะว่าตัวนี้ ต้องรีบทำนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำช้านะครับ ถ้าเราทำช้าขี้เลื่อยกับส่วนผสม ต่างๆที่เราผสมลงไปในขี้เลื่อยนะครับ จะจับตัวกันเป็นก้อน จะไม่เข้ากันดีนะครับ ผมก็เลยจะทำให้ เหมือน บางจุดชื้นมาก บางจุดไม่ชื้นเลยนะครับ หรือว่าไม่โดนน้ำเลยเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ผมเนาะเลยทำให้ต้องช่วยกันนะครับ ผมต้องช่วยกันผสมเนาะนี่ก็จะเป็น วิธีการนะครับ ผสมขี้เลื่อยแบบลูกทุ่งนะครับ แบบที่เราผสมกันเยอะๆเลยนะครับ ผมเนาะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการผสม ขี้เลื่อยนะครับ600กิโลเนาะ600กิโลนะจากที่เคยผสมก้อนเชื้อมานะครับ เพื่อปั้นก้อนเชื้อเนาะ600กิโลนี้จะปั้นก้อนเชื้อเห็ดได้อยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 ก้อนเลยนะครับครับ ก็เตะขี้เลื่อยไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าขี้เลื่อยกับน้ำนะครับ แล้วผสมต่างๆจะเข้ากันดีนะครับ ผมเนาะ ก็ทางเรานะครับก็จะมีวิธีการสังเกตง่าย ๆนะครับ ผมเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วิธีการง่าย ๆนะครับ กำนะครับขี้เลื่อยขึ้นมานะครับ ผมเนาะถ้าขี้เลื่อยเป็นก้อนนะครับถือว่าใกล้จะได้แล้วนะครับ ผมเนาะกำขึ้นมานะครับ ใกล้จะได้แล้วเด้อนะครับ ผมนะเอาอีกทีนึงนะครับ ผมเนาะเป็นก้อนหรือยังนะครับ นี่ครับเป็นก้อนแล้วนะครับ ผมเนาะอันนี้คือใกล้ได้แล้วนะครับ ผมเนาะประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับความชื้นนะครับ ที่ให้สังเกตง่าย ๆนะครับ คือกำไอ้ขี้เลื่อยแล้วเป็นก้อนนะครับ เมื่อผสมขี้เลื่อยได้ความชื้นและปริมาณที่ ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะ นำขี้เลื่อยนะครับ ผมเนาะมากองรวมกันไว้นะครับ ผมเนาะเพื่อลดนะครับ ไม่ให้ขี้เลื่อยนะครับ เราแห้งนะครับ ผมเนาะเราก็เลยจะต้องกองขี้เลื่อยรวมกันไว้เหมือนเดิมนะครับ ผมเนาะ ตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเนาะเพื่อความมั่นใจนี่เป็นก้อนดีมากนะครับ ผมเนาะ เมื่อเรากอง ขี้เลื่อยนะครับหรือท่อนขี้เลื่อยเนาะ ได้สวยงามแล้วนะครับผมเนาะทางฟาร์มนะครับก็จะเอานี่ครับ เห็นไหมครับผ้าลายนี้มาปิดไว้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะเพื่อที่จะให้ รักษาความชื้นของ ขี้เลื่อยไว้นะครับผมเนาะ วิธีการนี้นะครับผมทางฟาร์มจะหมักไว้อยู่ที่1คืนนะครับผมเนาะ1คืนนะครับเราก็จะมาดูกันว่าปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงของขี้เลื่อยนะจะเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะ จะคลุมผ้าแบบนี้นะครับผมเนาะไว้1คืนเลยนะครับผมเนาะมาดูพรุ่งนี้นะครับจะเป็นแบบไหนนะครับ เปิดผ้าใบออกให้หมดเลยนะครับผมเนาะเพื่อที่ระบายอากาศที่อบอ้าวนะครับที่เราอบมาทั้งคืนแล้วนะครับผม แล้วพอเปิดดูนะครับผมเนาะเราก็จะได้เห็นข้อสังเกตนะครับผมจะให้สังเกตข้อง่ายๆนะครับว่าขี้เลื่อยที่เรา หมักมาทั้งคืนเนี่ยพร้อมที่จะเอาไปทำการอัดก้อนเชื้อ เห็ดหรือไม่นะครับผมเนาะ โอเคครับ สำหรับวิธีการดูนะครับ วิธีการสังเกตขี้เลื่อยว่าพร้อมที่นำไปอัดก้อนเชื้อเห็ดหรือไม่นะครับผมเนาะเราเดินดูรอบๆนะครับว่าก้อนตัวไหนนะครับผมเนาะขี้เลื่อยก้อนไหนเป็นใยสีขาวตามรูปนี้นะครับผมเนาะ ถ้าเป็นใยสีขาวตามรูปนี้นะครับผมก็คือขี้เลื่อยทั้งกองนี้นะครับผมเนาะ สามารถนำไปอัดก้อนเชื้อเห็ดได้อย่างดีนะครับผม นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นใยสีขาวเนาะโอเคครับผมสำหรับขี้เลื่อยกองนี้นะครับก็พร้อมที่จะไปทำก้อนเชื้อเห็ดต่อนะครับ ข้อมูลที่นำมาเผยแผ่นี้นะครับผมจากประสบการณ์จริงของฟาร์มนะครับผมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ